ต้องใช้คำว่าเดือดจริงๆครับผู้ชมเดือดไม่ใช่เดือดธรรมดาครับเดือดประหลอดแตกนะครับอย่าให้ได้สุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าหนุ่มบิ๊กผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอดีตสามีของคุณแพรวพราวแสงทองนะครับผู้ชมปรากฏว่าสงกรานต์นี้ก็ดราม่าระอุไม่แพ้กันนะครับมีข่าวออกมานะครับว่ามีการทวงสมบัติกันคืน อะไรที่เคยซื้อให้กันนะครับก็ทวงกันคืนไปฉันซื้ออะไรให้เธอเธอก็เอาคืนมาอย่างเช่นรถนะครับคือเหมือนว่าแพรวพราวเนี่ยติดต่อมาเรื่องรถ BM ที่เคยซื้อให้กับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านบอกเอาไปเลยนะครับเหลืออีก 700,000 เอาไปผ่อนต่อ เขาบอกมาเสียความรู้สึกซื้อให้กันแล้วเหมือนมาทวงคืนหรือเปล่าจนกระทั่งมันมีโพสต์ของทางด้านแม่ของคุณแพรวพราวคือแม่ยายของผู้ใหญ่บ้านนะครับโพสต์ต่อว่านะครับถึงขั้นทวงถามว่าสำนึกบุญคุณไหมว่าใครเลี้ยงลูกให้2คนเรื่องรถเรื่องลาอะไรต่างๆจนกระทั่งล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาครับผู้ชมตัวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองโพสต์หลายโพสต์มากแต่โพสต์ที่เดือดจริงๆนะครับโหนกระแสพี่หนุ่มกรรชัยติดต่อมาได้นะครับและทิ้งเบอร์ไว้ด้วยครับผู้ชมครับหนุ่มบิ๊กบอกว่ายินดีปรีดาจะไปออกอย่าให้ฉันได้สุดบอกแล้วนะ โอ้โหคุณผู้ชม จะไปโหนกระแสนะครับขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยครับมันหลายโพสต์ครับผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นโพสต์ที่บอกว่า สมบัติส่วนตัวเนี่ยไม่เคยคิดจะไปเอาของพวกเธอและส่วนหามาด้วยกันเนี่ยเป็นเงิน100 กว่าล้านก็ จะไม่เอาแต่วันนี้เนี่ยคงต้องมานั่งคิดใหม่ นี่นะครับแล้วก็บอกว่าอย่ามาพูดนั่นพูดนี่นะ แต่เงินหามาด้วยกันจำนวนมากกว่า100 ล้านบาทนี่ยังไม่ได้สักบาทศูนย์แล้วเด้นี่ ว่าจะบ่เว้าแล้วเด้นี่หรือศูนย์จะหรือจะขายที่มาแบ่งกูนี่และแท็กไปที่ แม่ของแพรวพราวด้วยครับคุณผู้ชม มันจึงกลายเป็นดราม่าระอุในวงการหมอลำขึ้นมาอีกครั้ง โดยเฉพาะระหว่างแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้าน ตอนแรกดูเหมือนจะจบไปแล้วต่างคนต่างเลี้ยงลูกแต่ล่าสุดนี้มันมีประเด็นเรื่องการแบ่งสมบัติทรัพย์สินแรงต่างขึ้นมานะครับพอเลิกรากันเรื่องทรัพย์สินทรัพย์สมบัติต้องแบ่งให้ลงตัวนะครับจะให้ลูกก็ว่ากันไปนะครับหรือทำในทางกฎหมายชัดเจนเลยมิฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่ก็ตามมาแบบนี้ครับซื้ออะไรให้กันก็มาทวงนะครับซึ่งผู้ใหญ่บ้านเขาบอกเลยว่ามันเสียความรู้สึก นะครับในเมื่อมีการอยากจะเอา BM คืนไปก็ให้ไป ผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะเอาคืนทุกอย่างเหมือนกัน โอ้โห ต้องบอกว่าสงสารลูกครับผู้ชมพูดตรงๆนะครับสงสารลูกคือน้องนาริตะกับน้องโตเกียวแต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับซึ่งคนในครอบครัวเขาเนี่ยแหละ รู้ดีที่สุดครับ thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ